ครับ9พื้นที่การทำงานของเราถ้าจะจับกลุ่มรวมให้เห็นชัดแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนะครับเรื่องเราจะทำเรื่องที่เรียกว่าเราจะทำการเกษตรที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพิ่มมากยิ่งขึ้นเราจะทำ business branding matching แล้วก็ connect ให้กับสินค้าเกษตรให้มากยิ่งขึ้นดังนั้นเมื่อ3ห่วงมารวมตัวกันแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้และเราจะทำได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้เราอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรครับกรมส่งเสริมการเกษตรในปี 2569 เราจะทำงานที่แตกต่างไปจากเดิมครับอย่างแรกครับเรารับนโยบายของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเรื่องของ6นโยบายสำคัญแล้วก็นโยบายเร่งด่วนอีก3สร้าง ทั้ง6นโยบายสำคัญแล้วก็นโยบาย3สร้างเนี่ยมาประกอบร่างนะครับแปลงนโยบาย6+3 มาเป็น9พื้นที่การทำงานหรือว่า9แพลตฟอร์มการทำงานของกรมส่งเสริมเกษตรที่จะตอบโจทย์นโยบาย6+3 ทำได้อย่างไรครับอย่างแรกครับเรื่องที่เราจะผลักดันต่อในเรื่องของ แปลงสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเราเดินหน้ามาตั้งแต่ปี 2568 200 แปลงและเราจะเดินต่ออีก2แปลงเดิม200 แปลงเช่นกันแต่ปีนี้เราจะเติมเทคโนโลยีเรียกว่า Climate Smart Technology หรือเรียกว่าเทคโนโลยีที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องนี้ดียังไงครับเรื่องนี้ดีอยู่ตรงที่ว่ามันจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้พี่น้องเกษตรกรว่าการทำเทคโนโลยีอย่างนี้ จะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์หรือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในแปลงเกษตรกรลดลงเราจะเตรียมพร้อมไว้เมื่อวันหนึ่งหรืออีก2ปีข้างหน้ามีคนถามว่าเกษตรเรา low carbon หรือยัง low carbon แค่ไหนมีอะไรวัดได้ไหมเราจะเตรียมพร้อมตั้งแต่ปีนี้ใส่เทคโนโลยี Climate Smart เทคโนโลยีลงไปใน200 แปลง นอกจากนั้นยังไม่พอครับ200 แปลงภายใต้เทคโนโลยี CST แล้วเนี่ยนะครับเราจะหยิบมาอีก100 Product ที่จะไปทำสินค้าเกษตรมูลค่าสูงทำ prototype เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับ OEM เพื่อก้าวข้ามการแปรรูปที่ไม่ได้มาตรฐานพอเมื่อได้ OEM แล้วมันจะนำไปสู่เรื่องของอย.เรื่องของฮาลาลทางท่านรัฐมนตรีช่วยได้มอบไว้ให้ได้เนี่ยจะตอบโจทย์สิ่งที่เราจะทำแล้วก็คิดว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับเราจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องราวเหล่านี้เรื่องที่2ครับชัดเจนครับว่าปลูกพืชหลายๆอย่างเนี่ยในโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าบางชนิดเนี่ยราคาอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แล้วก็ทำให้มีการใช้ทรัพยากรหรือการใช้น้ำที่เรียกว่า มากนะครับพอใช้น้ำมากเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้การจัดการน้ำค่อนข้างจะลำบาก การปรับเปลี่ยนพืช นะครับเพื่อสร้างรายได้และความยั่งยืน เราจะเปลี่ยนปรับจากพืชเชิงเดี่ยวพืชเชิงเดี่ยวที่ปลูกกันอยู่นะครับให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับเช่นเราจะปรับจากการปลูกข้าวนาปรังนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมซึ่งทำให้ต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรสูงเราจะปรับไปเป็นเรื่องของข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับไปปรับเป็นเรื่องของ มันฝรั่งซึ่งเรามีโปรเจกต์ทำ Contract Farming กับทางบริษัทมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วเราจะนอกจากมันฝรั่งเสร็จปุ๊บเราก็จะปลูกถั่วเหลืองเพื่อให้เป็นพืชใช้น้ำน้อยและก็สร้างไนโตรเจนสร้างปุ๋ยกลับคืนสู่ดินนี่คือข้าวไปเป็นเรื่องของมันฝรั่งข้าวโพดถั่วเหลืองมีเรื่องของข้าวโพดที่อยู่ที่สูงจะปรับเป็นเรื่องของกาแฟซึ่งเป็นกาแฟทั้งอาราบิก้าและอโรบัสต้านะครับเปลี่ยนเรื่องของ กล้วยหอมซึ่งมีแนวโน้มของตลาดที่ญี่ปุ่นค่อนข้างจะสูงดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆนี้เราจะปรับ เปลี่ยนนะครับเรียกว่า Transition Agriculture Program นะครับต่อมาครับเรื่องของการยกระดับความปลอดภัยอาหารในระดับสวนให้มากยิ่งขึ้นการสร้างความรู้ความตระหนักให้กับพี่น้องเกษตรกรการดูแลเรื่องของโรคแมลงถ้าโรคแมลงน้อยก็แปลว่าจะใช้สารเคมีน้อย มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจในระบบ GAP ถ้ามีความมั่นใจในระดับสวนปั๊บนั่นแปลว่าเมื่อ ผลไม้ถูกลำเลียงไปยังที่แหล่งรวบรวมก็จะให้สร้างความมั่นใจกับผู้รวบรวมและสุดท้ายก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคที่อยู่ปลายทางหรือทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลกับมาตรฐานของคู่ค้าระหว่างประเทศได้ดังนั้นเนี่ยเรื่องของสวนคุณภาพโดยเฉพาะกลุ่มของทุเรียนนะครับมังคุดลำไยจะเข้มข้นให้กับพี่น้องได้มีความตระหนักมากยิ่งขึ้นเรื่องที่4ครับชัดเจนครับว่าในสิ้นปีนี้30 ธันวาเรื่องของ EUDR จะมีความชัดเจนว่ามีการประกาศใช้ เราต้องทำหน้าที่ครับกรมเสริมเกษตรจะต้อง วาดแปลงหรือเอาเรื่องของแปลงปาล์มน้ำมันที่ตอนนี้นะครับส่งสินค้าไปยัง EU อย่างน้อยเนี่ยแปลงต่างๆนี้จะต้องผูกวาดแปลงหรือว่าทำเรื่องของ geolocation ให้สอดรับกับที่ EUDR สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นแปลงปาล์มน้ำมันที่ไม่มีการบุกรุกป่าอันนี้เราจะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ครับอย่างน้อยก็ 30% ของแปลงปาล์มน้ำมันทั้งหมดครับ เรื่องของ Seed Hub Seed Hub เนี่ยสิ่งที่เราทำอย่างแรกเลยคือว่าตอนนี้เราตอบโจทย์เรื่องของการแก้ปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังก่อนนะครับโรคใบด่างมันสำปะหลังจำเป็นต้องใช้พันธุ์ต้านทานไม่ว่าจะเป็น AT 1 2 3 ขึ้นอยู่กับความต้องการสนใจจะใช้อะไรเราใช้งบของกรมในการทำเรื่องนี้แต่ว่าจะยังไม่ตอบโจทย์ภาพใหญ่มากนักแต่เราก็จะเดินหน้าต่อไป เรื่อง4ตัวที่2เรื่องของพืชตระกูลถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองถั่วลิสงถั่วเขียวเราจะทำ4เหล่านี้เพื่อให้ส่งเสริมให้น้องเกษตรกรได้ปลูกพืชต่างๆนี้เพิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นเราจะมีเรื่องของทำกล้วยหอมกล้วยพ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับทั้งกล้วยหอมแล้วก็กล้วย น้ำว้าซึ่งเป็นพันธุ์ที่มะลิอ่องแล้วก็เป็นพันธุ์ที่เราปรับปรุงมาแล้วก็ให้เนื้อที่รสชาติดีอร่อยมากน่าสนใจครับเรื่องที่6ครับเราทราบดีว่าในวงการพืชของเราเนี่ยมีโรคแมลงอย่างต่อเนื่องระบบการเฝ้าระวังโรคเชิงรุกนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องทำให้ นักอารักขาหรือหมอพืชของเราเนี่ยไปตรวจติดตามไปเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ตรวจสอบความหนาแน่นของโรคไม่ว่าจะเป็นโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับโรคหนอนหัวดำมะพร้าวหรือโรคต่างๆมากมายเรื่องของมะพร้าวเนี่ยก็จะทำให้ ถ้ามันเป็นเยอะๆก็จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวแกงหรือมะพร้าวน้ำหอมซึ่งเรามีความได้เปรียบในเรื่องของสินค้าน้ำมะพร้าวเรื่องนี้ก็จะมีความเข้มข้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นการต่อสู้กับเรื่องโรคและแมลงเนี่ยเราจะทำอย่างหนักให้มากกว่านี้ครับครับเรื่องที่7เรื่อง Agri Service Provider หรือเรียกว่าผู้การขึ้นทะเบียนผู้ให้บริการทางการเกษตรเราทำหน้าที่การขึ้นทะเบียนแล้วมีผู้เข้ามา สนใจลงทะเบียนกับเราเนี่ยจดแจ้งกับเราเนี่ยถึง700กว่ารายละเติบโตมาอย่างต่อเนื่องจากปีที่แล้วเราจะส่งเสริมในเรื่องเหล่านี้ให้มากขึ้น เราจะเชื่อมโยงลูกค้าให้นะครับเราจะเข้าไปบ่มเพาะว่าถ้าจะบริการอย่างมีมาตรฐานอย่างมีคุณภาพในราคาที่เป็นธรรมเนี่ยเราต้องมีระบบอะไรรองรับเราจะชวนทาง AST เนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกันเมื่อ เราหาลูกค้าได้เรากระตุ้นตลาดได้ทำ branding ให้เขาได้เนี่ยผมเชื่อว่าระบบนี้จะโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ต่อมาครับ หลายสินค้าที่ของพี่น้องวิสาหกิจชุมชนของอย่าง Smart Farmer ของกลุ่มแม่บ้านอะไรก็ตามเนี่ย เราจะ สร้าง branding อย่างน้อยๆเนี่ยในปีนี้นะครับเราอาจจะเชื่อมต่อมาจาก100 200 แปลงมูลค่าสูงเราจะ branding สินค้า เกษตรสัก100แบรนด์นะครับ100แบรนด์ให้เป็นที่รู้จักให้มีความแข็งแรงทางด้านของแบรนด์ให้มากยิ่งขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าแบรนด์จะเป็นสิ่งสำคัญในโลกอนาคตคือง่ายว่าถ้าแบรนด์ไม่แข็งต่อให้มีอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งวันนี้อินฟลูเอนเซอร์กลายเป็น AI ไปแล้ว นะครับดังนั้นถ้า แบรนด์แข็งอะไรก็ตามจะไปได้นี่คือเราจะเดินหน้าให้กับพี่น้องเกษตรกรยังไม่พอครับ เราจะทำเรื่องการ Business Connect เกษตรกรหลายๆรายมีขีดความสามารถในการที่จะทำธุรกิจทำการค้ากับทาง ช่องทางใหญ่ๆได้แบรนด์ใหญ่ๆได้เขาจะโตไปกับรายใหญ่เราจะให้เข้ามาเจอกัน ให้มากยิ่งขึ้นให้จำนวนมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นยังไม่พอครับ เราจะ matching กับเกษตรกรรายย่อยๆให้ไปพบกับ OEM บางทีเราคุณมีไอเดียคุณยังไม่มีโรงงานที่ได้มาตรฐานมากนักเราจะ matching กับ OEM เราจะ matching กับเรื่องของนักดีไซเนอร์ว่าจะเป็นการดีไซเนอร์โลเรียกว่า label นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง packaging เราจะ matching ให้เขาหมด ซึ่งผมเชื่อว่า วันนี้เข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นหน้างานใหม่ของกรมที่เรากำลังจะเดินต่อไปก็เชื่อมั่นว่าถ้าเรา branding ได้เรา connect ได้เรา matching ได้เนี่ยก็จะมีสินค้าเกษตรที่จะ ไปอยู่ใกล้ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายครับเรื่องทั้ง 8 มาจะ ขับเคลื่อนได้ยากถ้าเราไม่พัฒนาคนของเรา เราชัดเจนนะว่าเราต้องปรับวิธีการทำงานของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์ สถานการณ์ใหม่ๆของโลก เรื่อง climate change เรื่องของธุรกิจที่เป็น e-commerce มากยิ่งขึ้น หรือระบบธุรกิจที่มี supply chain ที่ซับซ้อน หรือว่าเป็น supply chain ที่จะมีความเป็น segment มากยิ่งขึ้น อันเนี้ย คนของกรมส่งเสริมเกษตรจะต้องได้รับการบ่มเพาะ ได้รับการโค้ชได้รับการ training เพื่อสร้างให้เขาเป็นโค้ช กับเกษตรกร เป็นผู้ร่วมออกแบบชีวิต เป็นผู้ร่วมออกแบบอนาคต แต่ไม่ใช่เป็นผู้ไปสั่งเขานะครับ เราจะไปร่วมเขาครับ9พื้นที่การทำงานของเราถ้าจะจับกลุ่มรวมให้เห็น ชัดแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนะครับหนึ่งเราจะทำเรื่องที่เรียกว่าเราจะทำการเกษตรที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพิ่มมากยิ่งขึ้น เราจะทำ business branding matching แล้วก็ connect ให้กับสินค้าเกษตรให้มากยิ่งขึ้น เราจะพัฒนาระบบการส่งเสริมเกษตร ให้เป็นระบบการส่งเสริมที่เท่าทันสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นเมื่อ 3 ห่วงมารวมตัวกันแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้และเราจะทำได้อย่างแน่นอนครับ